สวัสดีค่ะ พิมพ์ใจเพชรพลาญชัยค่ะเช้ามื้อนี้ วันที่สามมกราคมหกแปดค่ะ พิมพ์ใจสิ ป่นปลาใส่แมงดาค่ะค่ะเมื่อวานผู้ใดโชคดีก็ ดีใจนำค่ะพิมพ์ใจ สุยไปสุยมาสุยสุยข้าง นั่นแหละก็สุยข้างนี่ค่ะ บ่บอกว่าได้เงินดอก อ่านี่ค่ะแมงดาซื้อมาตัวเป็นๆจังสิหอมบ่หอมดอกเดียวก่อนซื้อมาใส่สองตัวก็บ่หอมค่ะกำลังสิตำป่นปลาค่ะ ก็ อันนี้น้ำปลาร้าที่พิมพ์ใจเฮ็ดเองค่ะ เองบ่ได้ เอาปลาร้าผู้อื่นมาใส่เลยต้มใส่ปลาแล้วค่ะแล้วก็เอาปลามาแกะเอาก้างออกแล้วแล้วก็เอาปลาร้านี่มากรอง ค่ะนี่ปลาช่อนนาค่ะเพิ่นสาแล้วเพิ่นก็เอามาให้ค่ะก็เลยได้ป่นใส่แมงดา อันนี้จักสิเผ็ดหรือว่าเผ็ดเดี๋ยวซิมึงจักหน่อยก่อนค่ะ ค่ะตัวใหญ่สิเอาเอาเฮ็ดแปะซะแต่มื้อคืนนี่แหละค่ะตัวใหญ่ อันนี้เอาไว้ถ้าป่น ก็หอมอยู่ค่ะแมงดาใส่สองโตเลยค่ะ ค่ะว่างหันกับป่นปลาไว้แล้วค่ะอันนี้ใส่กล่องไว้แล้วบานี้ เอ่อผักที่สิกินกับพิมพ์ใจก็ต้องคัดอีกที่หนึ่งค่ะแล้วผู้ลางคนก็คอมเมนต์มาว่าเอาเจ้าร้องเพลง ผู้ลางคนก็เอิ้นพี่ผู้ลางคนก็เอิ้นแม่แล้วแต่สิเอิ้นนะคะสำหรับแฟนๆที่คอมเมนต์ให้พิมพ์ใจค่ะแล้วก็เพิ่นบอกว่าอ่าร้องเพลงเอให้ฟังจักหน่อยแน่โอ้ยเพลงเอนี่กับพิมพ์ใจกับบ่ถนัดหรอกค่ะแต่ว่าก็ศิษย์ผู้น้องพิมพ์ใจก็ร้องได้ซ้ำใดก็เอานะคะ เพิ่นบอกว่ามาคน หัวใจรอซั่นสำหรับเอนี่ร้องเพลงใดก็ม่วนไปเบิดนะคะเพราะว่าเอเป็นคนที่เสียงดีมากๆเลยแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวคือกันค่ะอันนั้นก็ศิษย์ผู้น้องผู้หนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะพิมพ์ใจมาลองตอนนี้ม่วนบ่ม่วนอดสาฟังเอาก็แล้วกันนะคะ บอกแล้วแม่นบอกว่าเลือกคนหล่อความเสี่ยงมันหลาย เสี่ยงจะเสียใจ เพราะเขามีใครคนอื่นรุมจอง เพียงเขายิ้มให้ ก็แทบละลายจะรือใจน้อง เอาหักให้ เขาไปครองสุดท้ายดนดองเขามองคน อื่น สะอื้นกลับมาให้ชายหน้าตามันบ้าดูแล กี่หน กี่แพ้ที่ต้องเทคแคร์ใจเจ้าให้ฟื้น รู้ตัวไม่หล่อ ต้องใช้ความดีดึงใจเจ้าคืน วันใดหนอแม่ขวัญยืนเจ้าสิเห็นใจผู้ชายเกือบหล่อ อายหล่อบ่หลายแต่บ่หลายใจคือใครคนนั้น มีหากให้เจ้าทุกวันสิพอแทนการหล่อน้อยได้ บ่ พร้อมทุ่มเพื่อเจ้า บ่ให้เจ็บเหงา คือเขาคนหล่อ ช่วย ฝึกลืมเขาได้บ่ อายบ่อยากเห็น น้ำตาแฟนอาย ซบลงไหลสายตรงที่หัวใจอายจะเยียวยา แพ้เรื่องหน้าตาแต่ว่าหัวใจอาย หล่อไหลลาย เพราะใจของอาย <laughs> ขอโทษค่ะอายหล่อไหลลาย จะสู้เพื่อเจ้าสร้างอนาคตทดแทนรูปกาย สิหาใคร คนหล่ออายเพราะใจของอาย มี เจ้า คนเดียว สิหาใคร คนหล่ออายเพราะใจของอายมี เจ้าคน เดียว ขอบคุณค่ะขอบคุณปีใหม่ก็ขอให้แฟนๆของพิมพ์ใจทุกทุกท่านนะคะ โชคดีและมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะก็เอาไว้พ้อกันหน้าเวทีก็แล้วกันเนาะ เมื่อวันที่ห้านี่พิมพ์ใจกับน้องสาวหลาเดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ เมื่อนั้นนะคะว่ามันมีตั้งแต่พิมพ์ใจกับเดือนเพ็ญค่ะยังมีพี่นิดสาธิตทองจันทร์ศิษย์คือกันค่ะมือนั่นมีแต่แต่ อ่าศิษย์ ศิษย์ใหญ่ศิษย์ผู้พี่ก็คือพิมพ์ใจค่ะศิษย์น้องก็มีเดือนเพ็ญสาธิตนะคะพ้อกันหน้าเวทีค่ะอ่ามือวันที่ห้านี่พิมพ์ใจกับน้องสาวหลาเดือนเพ็ญอำนวยพรกสิพบกันอยู่ที่ อำเภอโพนทองค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานี่เองนะคะแฟนๆก็อย่าลืมไป ให้กำลังแรงใจบ่ว่าสิเป็นพิมพ์ใจบ่ว่าสิเป็นเดือนเพ็ญค่ะ พิมพ์ใจก็ขอขอบคุณสำหรับแฟนๆที่กดไลค์กดแชร์มาตลอดและก็เป็นเพื่อนทางเฟซทางไลน์ของพิมพ์ใจมาด้วยดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะกำลังสิมาหาผักไปกินกับป่นค่ะ ต้นหอมกับบ่ค่อยได้เอ่อแก่ เพิ่นว่าทางบ้านเฮาแตะกี้ก็เอิ้นว่าแก่ขี้ตามันค่ะแต่ว่ามันบ่มีเวลานะคะก็เลยบ่ค่อยได้มาเบิ่ง เอ่อมื้อรุ่นจังสิค่อยแกะออกไปตอนนี้สิเอาผักซีลาวไปกินกับป่นก่อนค่ะให้เบิดแล้วก็สิปลูกเป็นกระถางไม้ไปเรื่อยค่ะ นี่ก็ดีไปแนวหนึ่งว่า ให้เอาออกเบิดแล้วก็ย่งไม้ พรวนดินขึ้นมาใหม่แล้วก็จังสิปลูกใหม่ค่ะอันนี้เสียไปกินกับป่นค่ะขอบคุณค่ะ หัวใจรักมัน รักเธอนั้นน้อยมากเพียงไร ใจจะเชื่อ หวัง รักเธอนั้นยิ่งกว่าใครใคร สุดที่จะอ้างอะไร แม่น้ำดอนไพร หรือว่าคุณเขา ทำสันบรรยาย บอกได้ไม่ไกลตาลิบ ลองเอาล้านคูณสิบ คนรับจะหนักหรือเบา